สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้น นะครับโกลเด้นเอกชัยวงแหวนนะครับต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับบางบอนสามอยู่เส้นถนนเอกชัยเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับซึ่งคลิปแรกผมรีวิวไปแล้วหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปที่สองนะครับว่าใช้หลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยหลังบ้านรอบบ้านเนี่ยเป็นยังไงสวยยังไงมีแผงระแนง ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปแรกถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยที่หลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านอันนี้นี่เองใหญ่มากๆสวยมากๆแข็งแรงด้วยนะครับคุณดูเลยแล้วกันว่าสวยไหม ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ๋อ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองกันตากล้องวิ่งตามมาเลยตามมาครับมา ร้อนจัง อ่ะ ไม่ใช่หลังที่สองคลิปที่สองหลังคาหลังบ้านอ่ามาเลยโอ้ยข้างหลังบ้านเย็น นี่นะครับเป็นหลังคาหลังบ้านโอ้โหเป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับซึ่งเป็นทรงเดียวกับหน้าบ้านเลยใช้เหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างวิ่งรอบเลยนะครับถ้า ใครผ่านไปผ่านมาเห็นเนี่ยจะ match กันทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเลยนะครับและถ้าใครบินโดรนผ่านมานะครับก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหทำไมหลังนี้สวยจังเลยนะครับต้องบอกว่าหลังคาเนี่ยเรา จะพูดยังไงดีหลังบ้านเนี่ยส่วนมากก็ไม่มีใครเห็นหรอกแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาอยากทำให้มัน matching กันให้มันสวยเหมือนกันหมดเลยทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอันนี้ก็เป็นความชอบความพึงพอใจอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ผมมองว่าใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะที่สำคัญคือเวลาฝนตกเนี่ยเสียงไม่ดังด้วยสำหรับบ้านใครเนี่ยที่ชอบมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทหลังบ้านนะแล้วไม่ใส่ฝ้านะเวลาฝนตกเนี่ยโหเสียงจะดังลั่นบ้านเลยนะครับ และบางคนใส่ฝ้าอ่าแต่ทำไมรู้ไหมโดนช่าง ที่แบบ จะพูดยังไงเนี่ยไม่ค่อยเรียกว่าเรียกว่าโดนช่างเลยแล้วกันใช้วัสดุผิดประเภทดีกว่า บางคนเนี่ยใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบอ๋อเป็นยิปซัม ฝนตกมาทีนี่แบบโอ้โหอมน้ำดูดกันจนบวมเลยฝ้าขึ้นเชื้อราบางหลังนี่ก็หลุดมาเป็นแผ่นๆๆๆเลยนะครับดังนั้นฝ้าสำหรับใช้ภายนอกคุณควรเลือกดีๆนะครับมันจะมีฝ้าสำหรับใช้ภายนอกฝ้าสำหรับใช้ภายในนะครับนะครับดังนั้นคุณควรเลือกดีๆนะครับสำหรับของเราเนี่ยเป็นฝ้าระแนงแช่น้ำได้เลยนะเป็นสิบปีไม่เปื่อยไม่ย่นเลยที่สำคัญคือเราทาสีนะครับทาสีฝ้าเนี่ยเป็นสีอย่างดีสำหรับเอาไว้ทาหลังคาบ้านอ๋อเป็นสี roof paint นะครับ roof แปลว่าหลังคา paint แปลว่าทานะครับสีสำหรับทาหลังคาของ ที โอ เอ เขารับประกันถึงสิบปีเลยนะต้องบอกว่าสีอันนี้แพงมากๆเลยที่เราเอามาใช้ทาฝ้าระแนงให้คุณนะครับหลังนี้ใช้เป็นสีฝ้าเป็นสีไม้สักนะครับ number อาร์ สองเก้าสอง โอ้ยผมบอกขนาดนี้แล้วนะสำหรับใครที่ชอบ inbox มาสอบถามนะครับว่าใช้สีอะไรยี่ห้ออะไรคลิปนี้บอกกันแบบเต็มๆเลยนะครับไม่ห่วงวิชาเลยนะครับ อาร์ สองเก้าสอง ที โอ เอ Roof Paint นะครับโอเคอ่ะมาต่อเลยนะครับหลังนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นฝ้าระแนงเป็นฝ้าเต็มไปถึงนู่นเลย ตากล้องดูไปถึงนู่นเลย ขออนุญาตถอดแว่นตานะโหแบบ อากาศร้อนมาก ครับ โอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะครับ ขออนุญาตแล้วกันที่ไม่ได้ใส่แมสนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้เชยชมหน้าตาของผมอย่างเต็มๆนะครับ ถ้าโควิด ติดต่อกันผ่านกล้องก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าก็อยากให้เพื่อนๆได้ยินเสียงเต็มๆนะครับ อยากได้ฟังอรรถรสนะครับ ผมก็พยายามโปรเทคตัวเองป้องปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อไวรัสนะครับ ดังนั้นเวลาผมไปวัดหน้างานไปตรวจงานให้กับเจ้าของบ้านผมใส่แมสตลอดไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เวลาถ่ายคลิปขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตถอดแมสแล้วกัน เพราะเคยใส่แล้ว พูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่ะ หลังนี้เต็มๆเลยนะครับ มืดไหมตากล้องมืดไหม
ไม่มืดครับ
ไม่มืดเนาะ โอ้ก็สวยนะ โอ้โห ดูจากหลัง ผมได้ดูจากหลังกล้องนะ สวยมากเลย อ่ะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ หลังนี้นะครับ ใช้เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับ สังเกตนะ ผมตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเลย เริ่มตั้งแต่มุมนี้เลย เอา นี่ มุมนี้เป็นเสาสี่คูณสี่ ต้องบอกว่าเราใช้ทุก ต้นเนี่ยเป็นสี่คูณสี่หมด นี่คุณคุณดูความใหญ่ของเสา โอ้โห นี่ใหญ่ไหมเท่าฝ่ามือผมเลยเห็นไหม สี่คูณสี่ใช้สี ที โอ เอ เบอร์ แปดแปดแปด นะครับ เป็นสีดำด้านของ ที โอ เอ แนบตัวบ้านเลย แนบเป๊ะเลย ข้างบนมันมีบัวอยู่ เห็นบัวไหม เราทำหลบบัวด้วย เห็น เห็นเสาเป็นตัว L ไหม ที่เราทำเป็นฉากลงมาเนี่ย เป็นตัว L เนี่ย อันนี้คือเราทำหลบบัวนะ อ่า ทำหลบบัวนะ สวยเลยเห็นไหมนะครับ เราจะไม่ได้ตัดบัวทิ้งนะ เราทำหลบบัวให้ ดังนั้นแข็งแรงแน่นอน ซึ่งต้นนี้ก็เหมือนกัน หลบบัวเหมือนกันนะครับ นี่ ทำหลบบัวเหมือนกัน นะ นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่า เสาจะไม่แข็งแรง เราก็จะต้องมาตัดบัวทิ้งมาอะไรทิ้งนะครับ เราทำให้แมทชิ่งกับตัวบ้านมากที่สุดเนาะ เสานี่แนบตัวบ้านเลย ฝั่งเนี้ย ตั้งแยกส่วนจากตัวบ้าน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งคือฝั่งนี้นี่นะ ตรงนี้คือเป็นเสาค้ำยัน ตรงนี้ยังไงช่างทุกคนต้องวางอยู่แล้ว ต้องใส่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่ม การรับโหลด เพิ่มการรับน้ำหนักนะ จะสังเกตนะ นี่เราเอาเสาเนี่ยแนบกับขอบมุมพอดีเลย แนบกับขอบหลังคาพอดีเลยนะครับ ดังนั้นต้นนี้ เป็นตัวโหลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะครับ อ่า นี่นะ นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นี่คุณจะเห็นเลยว่าเราตั้งเสาแยกส่วนจริงๆนะครับ อันนี้ก็ฝั่งตัวบ้าน อันนี้ฝั่งรั้ว นะครับ ปึ๊บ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  ฝั่งตัวบ้าน ฝั่งรั้วนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ คลิปที่แล้ววิ่งให้ดูแล้ว คลิปนี้เหนื่อยนะครับ อธิบายให้ฟังว่าเราตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านซ้ายขวาเลย ดังนั้น หลังคานี้ก็จะออน น้ำหนักเนี่ยอยู่ด้วยตัวของมันเองนะครับ ไม่ได้ไปฝากตัวบ้านเนาะ จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ยาวไปถึงนี่เลย มาดูกัน นี่เลย มุมนี้ก็ตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเหมือนกันนะนี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับเนาะ อ่า สวยงามเลย เดี๋ยวตากล้องลองมาโพสข้างนอกดูสิ อ่า ลองมาถ่ายจากข้างนอกมองเข้าไปข้างในสิ สวยไหม โอ้โห แต่บ้านเขาก็จัดสวนสวยอยู่แล้วนะ ผมว่า ได้หลังคาผมไปอีกสวยกว่าเดิมอีกนะครับ นี่ มาดูกวางนี่ มุมนี้สวยผมชอบจังเลย นี่ โอ้โห นะครับ แมทกับหลังคาอีกนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะ อ่ะ มาตรงนี้อีกนิดนึง นะครับ พอผมทำหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องใส่รางน้ำนะเพื่อนๆ ซึ่งรางน้ำเนี่ยซ่อนอยู่ใต้ฝ้า ซ่อนอยู่ข้างบนนี้ใต้ฝ้า นะครับ ซ่อนอยู่ใต้ฝ้า ดังนั้น จะมีรางน้ำและก็ต้องมีท่อรางน้ำนี่ท่อรางน้ำอยู่นี้นี่ท่อรางน้ำ นี่นะครับท่อรางน้ำ อันนี้คือท่อรางน้ำนะ ซึ่งต้องบอกว่าเราจะมีรางน้ำซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเราต้องใส่ท่อรางน้ำด้วยนะครับ เนาะ ยาวถึงนู่นเลยนี่ท่อรางน้ำเรามีตลอดเลยโหเรามีท่อรางน้ำทั้งหมดสี่จุดอะเยอะมาก นะครับ นี่อันนี้ก็คือท่อรางน้ำของเราเหมือนกัน ทาสีให้กลมกลืนเลยนะ สีที่เราใช้ก็ใช้เป็นสีไม้สักนะครับ เป็นสีอันเดียวกับเป็นระแนงนะครับ อ้อลืมบอกแผงระแนงอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตกลงกัน เจ้าของบ้านเขาขอเพิ่มนะครับ ก็เพิ่มเงินเพิ่มค่าใช้จ่ายไป เจ้าของบ้านบอกว่าถูกใจมากๆเลย อยากเพิ่มแผงระแนงตรงนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ทีนี้ก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านว่า ทีแรกเนี่ยพี่เขาจะเอาชิดหมดเลย เอาเป็นแผงทึบเลย ผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะทึบลมมันจะไม่โฟลว์นะครับ ดังนั้นให้เว้นสักหนึ่งเซนก็ยังดี จริงๆอ่ะถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำระแนงคุณต้องมีช่อง มีให้อากาศถ่ายเทอย่างน้อยๆเนี่ยสักหนึ่งเซนนะครับ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอยากจะกั้นแยกส่วนเลยนะครับ เป็นสองฝั่งนะครับ ก็คืออยากมีความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครมองผ่านเข้ามานะครับ ก็อยากชิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวจะผิดกฎหมายที่สำคัญคืออยากให้อากาศมันโฟลว์ด้วยนะครับ ก็เลยแนะนำพี่เขาว่าให้สักหนึ่งเซนติเมตรพอ ปกติเนี่ยผมจะเว้นประมาณสองเซนเพื่อให้อากาศมันโฟลว์ดี แต่ตอนนี้ก็ยังก็ยังได้อยู่นะ มีอากาศอยู่นะครับ แผงระแนงอันนี้เป็นแผง ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ ยิงยาวถึงนู่นเลย นู่นเลย ยาวเลยนะครับ แผงระแนงอันนี้ก็มีเหล็กยึดนะครับ เหล็กยึดกระเสาหลัก โหแข็งแรงอ่ะ ขึ้นไปยืนได้เลยตรงเนี้ย นะครับ อันนี้คือแผงระแนงนะ แข็งมากเนี่ย ปกติถ้าถ้าถ้าเอามือผลักนี่สั่นละ อันนี้ยังแน่นตึ๊บอยู่เลย เนี่ยแน่นตึ๊บอยู่เลยนะครับ แข็งแรง เนาะ และอีกอย่างคือแผงระแนงอันนี้นะครับ ถ้าเรา โดนฝนโดนน้ำได้ไหมอ่ามีคนถามโดนฝนโดนน้ำโดนแดดได้ไหมโหได้แน่นอน เพราะว่าสีที่ใช้ทาคือสีทาหลังคาบ้านนะจ๊ะ ดังนั้น ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ โอเค อ่าตามมาทางนี้ครับ ตามมา อ่าไฟ ไฟแล้วก็ติดให้นะ ตรงเปี้ยเลยเห็นไหม เป็นเส้นยาวเลยนะครับ ขนานกันหมดทุกดวง ไฟก็ติดให้สวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้านเลยเนาะมุมนี้เป็นมุมตากผ้านี่นะครับ จะมีราวตากผ้าเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบหลังคาที่เป็นทึบแสงนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเขาต้องการที่เป็นทึบแสงนะครับ ก็มีความเป็นส่วนตัว เวลาฝนตกเสียงก็ไม่ดัง แต่สำหรับบ้านไหนที่ชอบเป็นโปร่งแสงก็สามารถเลือกได้ โปร่งแสงก็มีหลายอย่างนะครับ จะเป็นมินิโกเป็นโพลีชีตันโพลีแผ่นใสเรียบนะครับ มีหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสเราก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวตากล้องเราโพสต์มุมนี้ครับ นะครับ เห็นตากล้องบอกว่าหน้าผมมืด เดี๋ยวผมหน้ามองไม่เห็นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหลังนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สอง คลิปนะครับ คลิปแรกจะเป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบ และแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นหลังคาหลังบ้านนะครับ ต้องบอกว่าทุกคลิปที่ผมถ่ายทุกงานที่ผมลงไปเป็นงานของสอแสงทองการช่างทุกหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่าทุกหลัง ดังนั้นเราทำจริง จบจริงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย หน้างานเราทำจริง ๆ แล้วก็จบงานจริง ๆ ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าเราจะทิ้งงาน เราจะทำให้จบ อันนี้เป็นประเด็นหลักๆ เลยนะครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จ้างเราทำนะครับ ให้สัญญาแน่นอนนะครับ งานดีมีคุณภาพนะครับ ไปกันก่อนสำหรับวันนี้ก็ <laughs> อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ